เป็นการใช้ไม้ไผ่ซางมน อันนี้เป็นไผ่ซางมน เพื่อสินำมาใช้ทดแทนไม้แปหรือไม้ระแนง
ตึงเงี้ยงเดียวไว้
เอ้า สุดท้ายรถติดเดินหน้ามา เอาลอกออกซะ เอาลอกลงมา เดี๋ยวซ้ายลงมา มาปลด <laughs> มาจะปลดมัน
เป็นไม้สะแบง ขึ้นมาเบิ่งสิ ไม้สะแบงตัวนี้ก็ต้นใหญ่เด้ หลังคานี่สิตัดออกหมดแล้ว ไม้ซุ่มกิ่งก้านสาขาที่ออกมาทางสังกะสี สิได้ตัดออกหมดแล้วนี่ สังกะสีมันก็บางเด้ เสียงผู้ใดถากไม้อิหยัง
เอาซองมาเฮ็ดมาถากเอา
อ๋อ วานพ่อตาถากไม้
เอาไปได้เกี่ยว
เอางัดหักมัดนี่
คันเฮาเอาแต่ไม้นี่มาวางไว้มันสิทนบ่ บ่มุงหลังคา
ใส่
มันเป็นซ่านฮ้อนซ่านแดด
โอ้ย ไม้สิ
ไม้ที่แหม
ไม้พวกนี้ก็ผุหมดทั้งตัวนี่
เอ้า ซ่านแดดเนาะ
บ่ได้
<laughs> โซ่นี่ โซ่เนาะ
คันเฮ็ดเอาม่วนได้อยู่เลยนี่ เฮ็ดที่จัดเลยนี่ แม่
นั่งเล่นทั้งปีก็ได้เลยสบาย
ไม่เฮ็ดที่จัดเลยเลย
เนี่ย
ชีวิตบ่มีตกต่ำกันยังวะ มาแล้ว ขึ้นแล้ว
โอ้ ขับรถมาม่วนจะเร่งเข้ากัน ขึ้นมาได้ เอาเดี๋ยวอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าโอ้ยอย่าเฝ้า
มันบ่ได้ยินเด้ระวังระวังสื่อสารกัน
ไปยังไงพูดอยู่นี่นะ
แล้วมันต้องระวังยังวะ ไอ้คำว่า ว่าแม่นแต่พ่อใหญ่อาก
ต้องให้ผู้อยู่นี่ออกก่อน นี่ยืนเนาะ
อันตรายเลยบอกว่า เอาเสียกมามัดแอวไว้ไป มัดไว้คือกบนี่ คันมันตกยังโสชีไลยังหอยแอวหอย อยู่ดิ
มันก็แอวก็เสียบ่ทน
เอาสเตย์มาไปเอาสเตย์ป่ะ มัดแอวเจ้าของไว้ไหม สตอว่ามันแก้มันติของเฮานะ
ต้นยังไงเอาลงมาเลยครับ
ติ
มันขึ้นมาได้เหมือนเสาโค้งขึ้นครับ
โอ้
อ้วนอ้วน
ห่วย
มันบ่ได้ยินที่หูคนบอกว่าอย่าเห่า
มันเดียวบ่เห็น